สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืน G36 Gen 2 สีม่วงนะครับ ก็สีโคตรสวยเลยบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ปืนม่วงนะครับผม Power ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ความแม่นยำประมาณนี้นะครับผม ส่วนน้ำหนักก็โคตรเบาเลย การลั่นกระสุนก็โคตรจะเร็วนะครับผม 9 หลอดนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเป็นด่านหัวไก่ขำๆให้เพื่อนดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับ มาเพื่อนๆมาเล่นหัวไก่กันหน่อยมาเฮ้ย ให้เกิดหน่อยดีเพื่อน เกินไปว่ะ โอ้โห เรียบร้อย บุกหน่อยดิเพื่อน เกือบตายว่ะ คนเดิมอีกแล้วว่ะ เรียบร้อย รอก่อนรอก่อนหาก่อน วิ่งอ้อมมาผมเหมือนเดิม โอ้ระเบิด3วิว่ะ เรียบร้อย ปืนผมโคตรแรงอ่ะ เรียบร้อย ยิงไม่ตายได้ไงวะ ไม่อยากโดนแสงวะ โอ้โดนแสงใครวะ โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงวะ เกิน เมื่อกี้ยิงไม่โดนได้ไงวะงงเลยวะ เฮ้ย อะไรเพื่อน เรียบร้อย โอ้ยอีก5วินนะอีก5วินเราก็ชนะละ เฮ้ยได้อยู่ อ้าวแพ้เฉยวะ อะไรวะแพ้เฉยวะ โดนแสงได้ยังไงวะ โอ้แสงเกิน โอ้โห ถาวรเลยเนี่ย เกินว่ะ แสงเกินไปเมื่อกี้ มาดิชอบแสงนักใช่ไหม นี่ เรียบร้อย วิ่งอ้อมผม โอ้โหไม่ตายได้ยังไง ไม่ตายเฉยแบบกี้เนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหโดนแสงว่ะ น่าเบื่อแสงที่ไหนเลยเพื่อน สายควันสายควันเมื่อกี้ โอ้โหคนนี้ไล่ฆ่าแต่ผมเลย ระเบิดยังไม่ได้สักลูกเลยนะตัวนี้ ปืนผมมันแรงไงน้อง โอ้โหโดนระเบิดเหรอ อี150 นัดว่ะเพื่อน ซ่าซ่า ใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูก โอ้เกินว่ะ <laughs> ตายผมเหมือนเดิม มันช้าเพื่อนเอามาเล่น เอา150 นัดมาเล่นนะ ดันหัวไก่พวกนี้ไม่ work ตาย โอ้โดนแสงว่ะ อีกตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว เรียบร้อย สกอร์เราอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้เพื่อน หนีแสงก่อนตอนนี้ เราต้องหนีแสงก่อน แสงมันเยอะ โดนลอยวะ นี่แหละแอบอย่างเงี้ย เรียบร้อย150 นัดว่ะ อะไรเพื่อน เอ้าอยู่ไหนวะ มัวแต่ระเบิดทำผมอ่ะ โอ้โดนแต่แสงว่ะ โอ้โดนแสงจนตาย เรียบร้อย โอ้โดนแต่แสง เรียบร้อย เฮ้ย หลังมาว่ะ เฮ้ยเราจะชนะอีกแล้วว่ะ เรียบร้อยเฮ้ยโดนแซงว่ะเพื่อน โหสกอร์ผม ขนาดว่าค่าเยอะกว่านะเนี่ย ขนาดว่าค่าเยอะกว่าผมยังจะแพ้เลย โอ้ย เฮ้ยผมได้เฉยปะ ผมไปรัดเขา ผมไปรัดเขาเมื่อกี้ โอ้โห บุกถึงบ้านเลยอ่ะ โอ้ยอยากได้อันดับหนึ่งเพื่อนนะ32 คิวแล้ว โอ้โหโดนแสงตัวเองว่ะ เฮ้ยช็อต โอ้กำลังจะได้อยู่แล้ว ไหนดิไหนดิ ไหนเอ่ยมาดิหัวไก่ผมเนี่ย โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อยครับเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ ผมน่าเบื่อกับแสงที่หมายเลย เรียบร้อย ยังได้อันดับหนึ่งนะเพื่อนนะ เฮ้ยเพื่อนพังโถแล้วไง โอ้ <laughs> ยิงพกนะ โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนขอ60คิวหน่อยดิ ขอ60คิว60คิว ได้ไหมเนี่ย โดนแสงว่ะ โอ้ยโดน ขอ60คิวอีก50คิว หัวไก่ผมนะขอดิ หัวไก่ผมดิ โอ้ยไม่ได้ว่ะ เรียบร้อยเพื่อนๆก็ไม่ถึง60คิวเหมือนเดิมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆสำหรับ G36 Gen 2 สีม่วงนะครับผมสีสวยสดใสบอกเลยว่าควรมีไว้ถาวรสักหนึ่งกระบอกนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ